สวัสดีนะครับ จี พี เอ็กซ์ Demon หนึ่งสองห้า นะครับ รุ่นนี้เลย คันสตาร์ทก็ไม่มีด้วย มาด้วยอาการครับโดนลื้อมานะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของรถไปเก็บมาจากที่ไหนนะครับสายไฟไม่เหลือแล้ว มาเล่นเอาช่างหลายคนปวดหัวเลยครับอ่าผมก็ได้ทำการตรวจเช็คละ อ่ะตรวจเช็คแล้วก็ปวดหัวอยู่พักใหญ่เหมือนกันครับคือ อ่ะมาไล่เช็คก่อนจะเอาแค่เป็น ให้มันสตาร์ทติดนะครับเพราะว่าสายไฟทั้งคันน่ะมันไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ารถโดนยำมานะครับ รถโดนยำมาถ้าหากว่าใครมีรุ่นนี้อยู่ใครมีรุ่นนี้อยู่อยากจะให้อยากจะให้แค่เอาสตาร์ทติดอ่ะอยากจะให้แค่เอาสตาร์ทติดก็ไม่ยากนะ มาดูตรงนี้เลยกล่อง แค่อยากให้เอาสตาร์ทติดนะครับเนี่ยไอ้นี่เป็นกล่องของมัน ตั้งขึ้นขั้ว จะมีทั้งหมดอยู่สี่ขั้วนะครับเนี่ย ปลั๊กของมันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ขั้วคือ จะมี บน อะไรบนซ้ายล่างซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาก็จะมี บนขวาล่างขวาไอ้ตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงกลางทั้งบนทั้งล่างเนี่ยจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าถ้าแกะปลั๊กออกไปมันก็จะมีอยู่สี่เขี้ยวข้างในเดี๋ยวแกะให้ดู แต่เมื่อเราแกะ ปลั๊กออกมาเห็นไหมมันก็จะมีสี่เขี้ยวเท่านั้นแหละสี่เขี้ยวนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เขี้ยวของมันเนี่ยก็จะมีอยู่สี่เขี้ยวไอ้ตรงกลางสองอันก็ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวขอใส่คืนที่เดิมก่อน ถ้าเสียบคืนที่เดิมได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะก็อยู่ประมาณนี้เลยเห็นไหม เอาง่ายๆก็จะใช้อยู่สี่ขั้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเอาง่ายๆเลยก็เหมือนข้าง ต้นคลิปอะที่บอกอะจะมี บนซ้ายล่างซ้ายแล้วก็บนขวาล่างขวาส่วนตรงกลางทั้งสองอันบนล่างอะจะไม่ได้ใช้แค่นี้แหละ เราจะมาไล่กันอ่าเอาง่ายๆเลยฝั่งเนี้ยบนขวานะครับจะไปหาคอยหัวเทียนนะครับ บนขวาจะไปหาคอยหัวเทียนแล้วก็ บนบนซ้ายนี่เป็น puncher coil นะครับเนี่ย puncher coil มาจากมัดไฟเห็นไหมวิ่งเข้านี่เลยนะครับ วิ่งเข้าตรงนี้เลยวิ่งเข้าบนซ้ายจะเป็น puncher coil และในส่วนข้างล่างซ้ายนี่ครับ ข้างล่างซ้ายนี่จะเป็นขั้วลบนะครับเอามาจากแบตเตอรี่เลยนะครับขั้วลบอะ ขั้วลบนะครับ ตรงนี้นะล่างซ้ายแล้วก็ล่างขวาก็จะเป็นขั้วบวกครับเป็นขั้วบวกมาจากแบตเตอรี่ อ่าวิ่งเข้าแบตเตอรี่เลย วิ่งเข้าแบตเตอรี่เลยนะครับในระหว่างผ่านแบตเตอรี่ก็ใส่ฟิวส์ใส่สวิตช์ด้วยเวลาเราจะเปิดปิดดับเครื่องอ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าจะเอาให้ติดนะส่วนอ่าระบบแผ่นชาร์จตรงนี้ก็จะเป็นไฟเข้าแผ่นชาร์จนะครับจะมีปลั๊กแผ่นชาร์จของมันอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเข้าแผ่นชาร์จไป เข้าแผ่นชาร์จไปแล้วก็เนี่ยแผ่นชาร์จจะอยู่นี่เลยแจ็คของมันอยู่นี่ เข้าแผ่นชาร์จไปสีแดงก็จะไปชาร์จแบตนะครับ แค่นี้พอนะครับถ้ามันเข้าเสร็จแล้วอะเดี๋ยวมาดูขั้วกันก่อน เห็นไหม ขั้วเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้ อ่าสีเหลืองมาจากหม้อไฟเนี่ยเห็นไหมปลั๊กเนี่ยมันก็จะแย่เข้าปลั๊กตัวนี้จะวิ่งมาที่แผ่นชาร์จอ่าตรงแผ่นชาร์จเห็นไหมมีมีแยกข้างล่างเห็นไหมล่างซ้ายกับล่างขวาสีเหลืองเนี่ย จะเข้าแผ่นชาร์จครับตำแหน่งปลั๊กของมัน สีแดงเอาไปชาร์จแบต อ่าสีแดงเอาไปชาร์จแบตครับแล้วก็ จะมีอยู่สองสีนะครับถ้าสีเขียวนี่เป็นกาวก็อัดลงโครงไปเลยเลย อัดลงโครงแล้วก็สีฟ้านี่น่าจะไปเลี้ยงพวกระบบไฟรถอะไรต่างๆ แต่ถ้าจำไม่ผิดนะสีแดงเนี่ยเอาไปชาร์จแบต ถ้ารถสตาร์ทติดแล้วก็เอาไปชาร์จชาร์จแบตได้เลยก็อยู่ประมาณนี้ แต่ไอ้สีฟ้านี่ไอ้ตรงกลางนี่ผมไม่แน่ใจนะ อ่าสีฟ้ากับสีเขียวอ่ะสีเขียวนี่น่าจะกาวแล้วแหละแต่สีฟ้านี่ไม่รู้ว่าไปที่ไหนเพราะว่ารถมันมันไล่ไม่ได้แล้วสายไฟมันไม่มีแล้วเอาแค่จะเอาแค่ติดอะก็จะถ้าจะทำให้มันติดก็อยู่ประมาณนี้เลยทำประมาณนี้ wiring แต่ขั้วเนี้ยอ่า ขั้วนี้ มันจะดูทรงคล้ายๆแบบ Wave หนึ่งสองห้า อาร์ นะครับสามารถใส่กล่อง Wave หนึ่งสองห้า อาร์ ได้ อ่าสามารถใส่ Wave หนึ่งสองห้า อาร์ ได้เสียบได้เลยครับแต่ต้องมาสลับข้างล่างนี่นะครับอ่าจะมาสลับข้างล่างนี่ ตามกล่องนะครับ อ่าตามสีอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ ฝั่งนี้ผมบอกว่าเป็นอะไรเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบอ่ะ เพราะว่าของ Demon น่ะฝั่งขวานี่จะเป็นขั้วบวกอ่ะล่างขวาจะเป็นขั้วบวกนะครับ ของ Demon นี่ล่างขวาจะเป็นขั้วบวก แล้วก็ล่างซ้ายนี่จะเป็นลบถ้าคุณใส่ Wave หนึ่งสองห้า อาร์ นะครับคุณแค่กลับฝั่งครับคุณแค่เอาบวกอ่ะมาไว้ล่างซ้ายแทนแล้วคุณก็เอาลบอ่ะ ไปใส่ล่างขวา ประมาณนี้แหละถ้าใส่กล่องหนึ่งสองห้า อาร์ นะแต่ถ้าเป็นกล่อง Demon เดิมๆก็ตามนี้เลยถ้าเป็นกล่อง Demon เดิมๆก็อ่าบนขวาก็จะเป็นไปหาคอยหัวเทียน บนซ้ายก็จะเป็น pulser coil ล่างซ้ายก็จะเป็นลบ อ่าแล้วก็ล่างขวา ล่างขวาก็จะเป็นบวกอ่าส่วนไอ้ตรงกลางสองอันตัดทิ้งไปได้เลยอันนี้แจ็คอะไรไม่รู้มันมามั่วครับอ่าสามารถถ้าแจ็คอ่าปั๊บเนี่ยมันเสียก็ไปซื้อของ Wave หนึ่งสองห้า อาร์ มาก็ได้มาเสียบพอดีเลยแล้วก็ไปไวไป wiring สายตามที่ผมบอกประมาณนี้ จำไว้เลยข้างบนนะก็จะเป็นคอยหัวเทียน นี่ก็จะเป็น บนซ้ายก็จะเป็น pulser coil บนขวาจะเป็นคอยหัวเทียนไปหาคอยหัวเทียน ข้างล่างน่ะ ข้างล่าง เนี่ยข้างล่างล่างอ่ะซ้ายขวานะจะเป็นบวกกับลบเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูกันแล้วกัน
นี่ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมขึ้นให้ดูครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นขั้วของ Wave หนึ่งสองห้า อาร์ ครับแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นของ Demon รุ่นนี้แหละก็ดูตามนี้เลยเห็นไหมแค่ขั้วข้างล่างนะครับมันจะไม่เหมือนกันสลับที่ถ้าหากว่า Demon น่ะใครอยากจะไปใช้ของกล่อง Wave หนึ่งสองห้า อาร์ คุณก็แค่สลับสายบวกนะครับเข้าไปที่ฝั่งซ้ายล่างเห็นไหม ฝั่งซ้ายล่างแล้วก็ลบก็จะอยู่ ฝั่งขวาล่าง แต่ถ้าเป็นกล่อง Demon เดิมๆเลยอ่ะตามภาพนี้ก็จะอยู่ ฝั่งขวาเห็นไหมก็คือฝั่งขวาเดิมๆเลยลบก็จะอยู่ฝั่ง ซ้ายล่าง แล้วก็บวกก็จะอยู่ฝั่งขวาล่างประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่า ใครจะใช้กล่องร่วมกันนะครับ ถ้าหากว่าใครจะใช้ Demon นะไปใส่กล่อง หนึ่งสองห้า อาร์ ก็ตามนี้เลยนะครับ แค่สลับกันซ้ายขวาข้างล่างนะครับ